โอ้โยสวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนหาเงินในอัปเดตยี่สิบใน map Blox Fruits กันนะครับผม สไตล์ผมเองอ่ะเออก็ อย่างแรกนะครับที่เราต้องเตรียมก็คือ เซิร์ฟวีครับ หาง่ายขึ้นนะครับเซิร์ฟวีเซิร์ฟวีเออเออตอนนั้นแหละแล้วก็ผลพระครับผลพระแนะนำผลพระหรือไม่ก็เอ่อ ผลอะไรก็ได้แค่แบบลงน้ำได้เออจบ นะครับ แล้วก็ ขอดาบแรงๆ โยลุงโยรุอะไรก็เอามาเหอะโอเด้งอะไรน่ะเออ ก็ต่อไปนะครับเราก็จะไปดูวิธีการฟาร์มกันเลยนะครับผม ก็โอเคครับทุกคนต่อไปที่เราต้องเตรียมก็คือเรือนะครับผมเรือเรือใหญ่เรือใหญ่ ครับ อ่าโอเคก็ เดี๋ยวขับตามผมมาเลยแล้วกันหลังเกาะนี้แหละ ไหนเพื่อนกูวะ เพื่อนมึงก็ขึ้นมาสิเพื่อนหรือมึงจะเสกเรือไหม อ่าไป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  เพราะอย่างต่อไปนะครับขับออกไปเลี้ยวขวานะครับไปหลังเกาะเลย อืมเร่ง speed แหวน นี่ครับคนหลังจากเราเข้ามาตรงนี้แล้วครับเห็นตรงนี้ไหม ขับไปถึงจุดสีม่วงก็เคซี่มั้งอ่านออกปะเฮ้ยอ่านถูกปะไม่รู้เออไป ก็เร่ง speed เลยครับผม Thunderbolt เจอพวกนี้ก็จอดเก็บได้นะครับ เงินเหมือนกันแหละเออ ถือว่าเก็บตังค่าติปกระติบกระติบค่าเหนื่อย เฮ้ยเฮียอะไรวะสัตว์
เอามึงจะพูดคำหยาบทำไมเนี่ย
กูพูดอยู่แล้วเพื่อน ไม่เป็นไรช่วงนี้กูน่าตอนนี้กูเร่ง speed เดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่องหรอก ถ้ารู้เรื่องกูก็ตัดเสียงออก
อ่ะตั้งแต่ตอน ตอนเจอเจ้าเลยใช่ไหม
ตัดไปตอนใกล้ๆเจอเจ้าอะ
มึงก็ค่อยกอคลิปไป เออนั่นแหละ มันก็ไหวชัดเลยอ่ะ
โอเคนะครับทุกคนเอาอีกสัตว์ เอามาโอเคนะครับทุกคนหลังจากที่เราขับมาถึงสีม่วงแล้วครับอ่านี่ไงไม่ทันขาดคำเจอเลยแล้วก็ตีเลยนะครับตีตีตี ตีมันกำจัดไม่ให้เหลือซาก เออตีไปตีไปตีไปขอเร่ง speed คลิปแบบไปเหี้ยเสียเวลา
ครับผม อุ้ยอุ้ย อืม ไหนๆก็โทรหานั่นก่อนแล้วเคียวอ่ะ
อะ
เคียวอ่ะเอ้ยสมองไม่ใช่เคียว
โอเคครับทุกคนหลังจากที่เราตีตายไปแล้วครับก็เมื่อกี้จากสองล้านหกกลายเป็นสองล้านแปดนะครับก็ คุ้มอยู่แหละได้ตัวละแสนเก้าแล้วก็ขับวนๆอยู่แถวนี้แหละ เอาเพื่อนเอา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 
เพื่อนตกเพื่อน
เอาก็คือ ถ้าผมแนะนำจริงๆก็คือขับแค่ในสีม่วงนะครับอย่าขับไปเลขหกนะเพราะว่ามันจะมืดหาไม่เจอเฮ้ยหาหาเจอเลยแต่ว่ามันมองเห็นยากนะครับผม คือขับวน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 ไป เออ เดี๋ยวมันก็เจอเองแหละ และแล้วเราก็เข้าไปเขตมืดจนได้ มืดเห็นไหมบอกแล้วโคตรมืด เดี๋ยวมันจะตีในนี้ดูว่ามันยากขนาดไหนแม่งมองไม่เห็น เนี่ยเกิดละ
โอ้โห
เนี่ยเห็นไหมมองแทบไม่เห็นอ่ะ ถ้าใครเล่นที่สว่างสว่างแล้วหน้าจอคอมไม่ค่อยสู้อ่ะเออเรียบร้อยมองแทบไม่เห็นเลยกูบอก
มองไม่เห็นเนี่ย
ตัวนี้เสร็จน่าจะสามล้านพอดีนะครับสองตัวก็ สี่แสนแล้วมั้ง ตัวละล้านเก้ากว่าแล้วมีเอ้ยล้านเก้าอ่ะ
เฮ้ย
ตัวละล้านเก้า ตัวละแสนเก้ากว่าก็
ไม่เอาเรือออกอ่ะ
อะไรนะ
พี่ไม่เอาเรือออกอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่สนไม่สน เออทุกคนผมลืมบอกก็ ขับเรือออกไปดีเอ้ยขับเรือออกไปด้วยก็ดีนะครับเดี๋ยวเรือจะพัง ถ้าเจอบอสก็ตีได้นะครับผมแต่ว่าแนะนำสองคนขึ้นไปนะครับ คือจริงแม่งบอสเกิดมาสองตัวพวกพวกผมสามคนแม่งเอาแทบไม่อยู่ ไม่แม่งไม่เปิดเผาเอาไม่อยู่จริงๆ นี่นะครับก็ได้อีกสองแสนครับว่าแต่เรืออยู่ไหนวะ
เรือแตกแล้ว
เอาเรือแตกเรือแตกก็ปัญหาสุดท้ายนะครับกับ let's go นี่ครับถ้าเรือแตกก็เสกใหม่ครับผม นี่ เห็นไหมเมื่อกี้จากสองล้านหกได้เอ่อ ได้สามล้านละ นี่นะครับถึงสีม่วงแล้วนะครับเคลซี่
โอ้มันหายแล้ว
พูดเฮียอะไรปะ โอ้ย โอ้ยสายฟ้าโอ้ย
เรือกูแตกได้เลยว่ะเพื่อน
ทำไม
เจ้าเจ้าเจ้า
นี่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 กำลังขับไปครับ
อุ้ย สองตัวสองตัว
นี่นี่นี่
อุ้ยสามตัว
อุ้ยคุ้ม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 สามตัว อุ้ยสามตัวคุ้ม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  เอาของกูก็เกิดเพื่อน
มึงก็ตีของมึงไปกูก็ตีของกู
เอา คุ้มนะครับสามตัวเจอแบบนี้คุ้มนะครับ
งี้ก็เจ้าหกตัวเลยดิ นี่เจ้าหกตัว
ฮะ หกตัว
ของมึงดีกว่า
ตัวเดียว
ที่เกิดแบบตัว
เออที่น้องเกิดหกตัว ใครตรงนี้ก็จะเกิดหกตัวผมนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ทันอ่ะที่ได้ห้าตัว ที่ได้เปิดเผาแล้ว เนี่ยแม่งตอนที่มืดๆแม่งมองไม่เห็นเลยเว้ย ปิงปิงปิง
ตี อุ้ย
ไหวอยู่กันไหวอยู่
ของดีแรงเลย
กูจะอะไรวะ
ไม่ใช่
อ๋อ ต่อต่อได้เลยนะ ระเบิดเผาได้ละ
เปิดได้แล้ว ต้องตีตัวไหนวะเนี่ย โคตรจะมั่ว
นี่นะครับเปิดเผาแล้วก็เปิดเผานะครับผม จะได้แรงๆนะครับผลพระ โอเค ไปต่อไปต่อไปที่เพื่อนผมต่อ
ตีตัวไหนวะ
นี่แล้วก็มาตีต่อนะครับผม แนะนำให้มาหาเพื่อนครับ สามคนขึ้นไปเผื่อเจอบอสด้วยเผื่อเจอบอสสองตัวไอ้เหี้ย
ว่าสองสามคนต้องวิ่ง
เฮ้ยสองคนสามตัว เกือบตายอ่ะ สามตัวคุ้มคุ้มคุ้ม แตกหนึ่งแตกหนึ่ง เอาแตกสาม
อุ้ย
อุ้ยสามล้านแปดแล้วทุกคนเห็นไหมโคตรคุ้มอ่ะ ที่จะสี่ล้านแล้วจากสองล้านหก
แปดล้านละ
แต่ว่าเรืออีกแล้วเหรอ กลับ
ใช่เหรอ
ไม่รู้เรือ
เลือดแตกแล้วเหรอ
เรือกูยังไม่แตกก็เปล่าวะแต่ไม่รู้ทางไหนละ งั้นเราก็กลับกันเถอะ
แค่ตอนนี้กูมีอยู่หมื่นสามอ่ะ
มันม่วงอ่ะ
เออ บินเลยตรงไหน
มันไม่อะไรวะ ไม่กดเก็บพาร์ทไปแล้วค่อยค่อยได้อีกแล้ว
นี่เก็บบัตรอินเชอร์อะไร
อะไร
อินเชอร์เท่าไหร่
สี่สิบห้าบาท
จริงไหม
เออทำไม
ไม่น้อย
กูเนี่ยไอ้แดงมันต้องหัว ถึงจะเป็นหก
เก็บบัตรถาวรนะ
เป็นกิฟต์พาร์ทไม่ใช่เกมพาร์ทเป็นกิฟต์พาร์ทกิฟต์พาร์ท
ไม่ใช่บัตรถาวร อ๋อ
อะไรนะ
อ๋อในเซเว่นเหรอ
ไม่
ใช่ไหมอันนั้นไหม
กดเกมพาร์ทกับได้ครับ
อ๋อโอเค
ทำไม
ถ้ากูมีตังค์โอนได้
เอ้ยโอ้โห คุ้มอีกรอบครับทุกคน คุ้มอีกรอบคุ้มอีกรอบคุ้มอีกรอบ นี่โยรุอัปเดตใหม่โคตรโหดโคตรโหดโคตรปักโคตรเวอร์
คุ้มแบบอัพคู่เลย
ว้า เอาตีไม่โดนเจ้ย
เอา
ตายไปตายไปตายตายโอ้โอ้ไปนั่งไปนั่งตรงนี้ใช่แล้ว ใส่ไว้ครับใส่ไว้แตกหนึ่งครับผม เออปิงเออปิงเด็ก ตาย
ทาง
ตายตาย สี่ล้านสองแล้วเอ้า กด skill ค้างมาเลยโอ้เอาไม่โดน
พูดพูดตัวพังไว้
ว้าตากูจะบอดเพื่อน แล้วเรือหายไปไหนเยอะวะ
เรือพังไอ้สัตว์
เออดีเนี่ยครับสี่ล้านสี่แล้วทุกคนคุ้มคุ้มคุ้ม คุ้มไม่รู้จะคุ้มไปไหนละสำหรับผมนะคนอื่นผมไม่รู้ผมคุ้มละ สำหรับคนขี้เกียจ เฮ้อ ไปก็จบคลิปไปเลยดีกว่าไป
ผม
ก็โอเคครับทุกคนหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
นี่ครับผู้